รีวิวการล้างนาฬิกาด้วย วอชทูคลีน สูตรหนึ่งนะครับ ชุดประหยัด สองร้อยเจ็ดสิบ บาทจะได้ไป สอง ชิ้นแบบนี้เลยนะ แปรงและน้ำยา หนึ่ง ขวดนะครับ อ้าว ลืมบอกเลยครบรอบ สิบแปด ปีและครบรอบ สอง ปีของ วอชทูคลีน นะครับ ขายไปแล้ว ห้าร้อย ชุดนะครับ โอเค ข้อแรกเลยนะครับ ทำนาฬิกาให้เปียกน้ำแล้วก็เอาแชมพูหยดลงไปนิดๆนะครับ ประมาณ สองถึงสี่ หยดก็พอนะครับ แล้วก็เอาแปรงนิ่มๆที่ผมแถมให้เลยนะเพื่อนๆ ค่อยๆแปรงนะครับ ด้านนอกด้านในด้านหน้าด้านหลังใช้ได้ทั้งสายเหล็กสายทองสายยางซิลิโคนนะครับ สายสแตนเลสแท้ใช้ได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆ ค่อยๆแปรงนะครับ ตัวน้ำยาเราเนี่ยจะช่วยป้องกันฝุ่นด้วยนะเพื่อนๆ ใช้เสร็จแล้วจะมีสารเคลือบเงานะครับ มีอย.ด้วยนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็เช็ดให้แห้งแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ ทำตามคลิปง่ายๆ แล้วใครมีไดร์เป่าผมก็เป่าเข้าไปเลยแบบนี้นะครับเพื่อนๆ นาฬิกาของคุณจะอยู่ไปนานๆเลยนะเพื่อนๆ นาฬิกาจะไม่เก่าไม่สกปรกง่ายๆนะครับ โอเค ตามภาพเลยนะเพื่อนๆ ใครสนใจก็ทักมาได้เลย Watch to Clean